ไปเดือนพฤษภาคมนะครับ ของโรงสีข้าวทวีพัฒนานะครับ ดีนะครับหจก TM Thai Rice หลังที่2กองที่8ลบ 2.65 ส่วนที่10กองที่10ลบ 2.65 4ลบ 3.5 ส่วนที่4กองที่5ลบ 3.5 กองที่7ลบ 5.2 ครับ ปฐมวิวัฒน์หลังที่1นะครับ ส่วนที่35กองที่8ส่วนที่16กองที่6ลบ 3.0 ส่วนที่17กองที่7ลบ 3.5 2.58 ส่วนที่37กองที่6ลบ 2.95 คลังสินค้านนทิยาแก้วเขียวหลังที่1นะครับส่วนกองที่1ลบ 3.5 ส่วนที่12กองที่2ลบ 3.5